ใครมีบ้านอยู่ทำเลไหน หรือใครกำลังจะมองซื้อบ้านในทำเลไหนซื้อแบบประเภทไหนของบ้าน ดูนิดหนึ่งครับสิบทำเลประเภทขนาดที่ไร้อนาคต
ร่วมคุยกับบัญชาโดย ความคุ้มครองสุขภาพคนเจนใหม่ D Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
ใครมีบ้านอยู่ทำเลไหน หรือใครกำลังจะมองซื้อบ้านในทำเลไหนซื้อแบบประเภทไหนของบ้าน ดูนิดหนึ่งครับสิบทำเลประเภทขนาดที่ไร้อนาคตนะ เรื่องนี้ เวลาเราจะพูดถึงเรื่องของว่าแต่ละพื้นที่ซึ่งตอนนี้ในกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลเนี่ยนะครับรถไฟส่วนต่อขยายเนี่ยก็พยายามสร้างเสร็จตอนนี้ก็ทดลองวิ่งหรือวิ่งฟรีกันอยู่เนี่ยทำให้หนึ่งอสังหาริมทรัพย์ที่ขายไม่ออกมาเป็นเวลานานเป็นสต็อกเก่านะฮะพยายามที่จะระบายพยายามที่จะต้องสร้างให้เกิดแรงจูงใจในการซื้อหานะฮะ ในส่วนของคนที่เขาทำข้อมูลเก็บสถิติเขาก็ไปเก็บมาหมดเลยครับว่าในกรุงเทพปริมณฑล สิบพื้นที่นะครับ location ของอสังหาริมทรัพย์ที่ตอนนี้เนี่ยมีการสร้างรอการขายไว้อยู่แล้วเนี่ยนะครับแน่นอนอาจจะเป็นสต็อกเก่าก็ได้หรือว่ามันเพิ่งเกิดจะเสร็จเนี่ยนะฮะสิบพื้นที่ไหนนะฮะที่ไร้อนาคตคือขายยากมาก หรือสร้างผิดรูปแบบความต้องการคนอยากจะอยู่แถวนั้น หรือสร้างแบบตั้งราคาสูงเกินกำลังซื้อคนแถวนั้น อันนี้มันเกิดขึ้นได้นะครับคุณโสพลพรโชคชัยนะครับประธานศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยนะฮะของบริษัท Agency for Real Estate Affairs เราเรียกกันสั้นว่า Area นี่นะครับก็ไปทำเก็บข้อมูลมาแล้วผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่ทำให้หลายคนจะได้รู้ครับว่าคุณจะซื้อบ้านแถวนั้นแถวนี้เนี่ยดูกันนิดหนึ่งนะฮะ ไปทำสำรวจเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ประเภทไหนคำว่าประเภทไหนคือหนึ่งเป็นบ้านเดี่ยวป่ะ สองเป็นทาวน์เฮาส์หรือเปล่าสามเป็นทาวน์โฮมหรือเปล่าสี่เป็นห้องชุดหรือคอนโดมิเนียมหรือเปล่านะฮะอันนี้คือประเภทอสังหาริมทรัพย์ข้อมูลที่สองคือย่านหรือทำเลไหนนะฮะย่านหรือทำเลไหนอันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับทั้งหมดในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอยู่ด้วยนะครับและนอกจากนี้พอที่ตั้งอยู่ตรงไหนนะครับมันพอรวมทั้งหมดสามอย่างออกมานี่นะครับปัจจัยที่สี่คือราคาเป็นยังไงในแต่ละประเภทย่าน ที่ตั้ง พอรวมสี่ปัจจัยทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะเคาะออกมาได้เป็นอันดับหนึ่งถึงอันดับที่สิบสำหรับทำเลย่านอสังหาริมทรัพย์ที่ พูดภาษาชาวบ้านก็บอกไร้อนาคตขายยากขายเย็นเหลือเกินนะครับเรามาดูกันครับว่าเขาใช้ตัวไหนเป็นตัววัดว่า อันดับไหนขายยากที่สุดไร้อนาคตที่สุดอันดับไหนขายพอไปได้มีอนาคตปริ่มๆนะครับปรากฏว่าอันดับที่หนึ่งทำเลสายไหมฮะ สายไหมมาอันดับหนึ่งเลยนะฮะอันดับที่หนึ่งทำเลสายไหมเป็นประเภทไหนประเภทตึกแถวนะฮะเสนอขายกัน ห้าถึงสิบ ล้านบาทต่อหน่วย ก็ตีซะว่าคูหาหรือห้องนึงเนี่ยนะตึกแถวย่านสายไหมเนี่ยขั้นต่ำห้าล้านนะขั้นสูงสุดสิบล้านนะฮะปรากฏว่าอัตราการขายต่อเดือนของตึกห้องแถวย่านสายไหมทำได้แค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหน่วยทั้งหมดในย่านนั้น เป็นเพราะอะไรครับคุณโสพลบอกสินค้าไม่เหมาะสมกับท้องตลาดในบริเวณนี้ก็แสดงว่าสร้างตึกแถวไม่ได้เหมาะกับในย่านของสายไหมเลยนะฮะนี่เป็นอันดับหนึ่งนะฮะอันดับสองติวานนท์นวลชวี นะติวานนท์นวลชวีเป็นอันดับสองครับและเป็นประเภทไหนเป็นทาวน์เฮาส์นะฮะแล้วปรากฏว่าทาวน์เฮาส์ที่ขายในติวานนท์นวลชวีเนี่ยขั้นต่ำห้าล้านสูงสุดสิบล้านบาทต่อหน่วย พอไปดูอัตราการขายปรากฏว่าอัตราการขายต่อเดือนทำได้แค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเห็นไหมฮะ และถามว่าทำไมทำไม่ได้ทำไมขายยากขายเย็นเขาบอกว่าสินค้ามีราคาแพงกว่าคนย่านนี้จะรับได้อ้าวติวานนท์นวลชวีเป็นยังไงคือถ้าบอกว่า ทาวน์เฮาส์เคาะสูงสุดสิบล้านตั้งย่านติวานนท์นวลชวีคนในพื้นที่ลองดูกันนิดหนึ่งนะครับว่าโอ้โหตกลงปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ราคาแล้วนะครับผิดราคาผิดย่านไปหน่อยอันดับที่สามครับบางนาตราดกิโลเมตรไหนล่ะครับนะปรากฏว่าอันดับที่สามที่ขายยากขายเย็นก็คือทำเลบางนาตราดกิโลเมตรสิบถึงสามสิบโอ้ไม่รู้อยู่ช่วงไหนเหมือนกันนะ <laughs> ใครอยู่แถวบางนาก็บอกกันนิดหนึ่งนะครับว่ากิโลเมตรสิบถึงสามสิบนี่แถวไหนแต่เป็นอันดับสามครับสำหรับย่านหรือทำเลอสังหาริมทรัพย์ที่ไร้อนาคต บางนาตราดกิโลเมตรสิบถึงสามสิบเป็นที่ดินจัดสรรนะฮะเสนอขายกัน สองถึงสาม ล้านบาทต่อหน่วย ต่อหน่วยนะครับนี่เป็นที่ดินจัดสรรปรากฏว่าการขายที่ดินจัดสรรในกิโลเมตรตรงนี้ของบางนาตราดกิโลเมตรสิบถึงสามสิบ อัตราการขายได้ต่อเดือนมีแค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะแสดงว่าขายอืดเหมือนกันนะครับถามว่าเหตุผลเพราะอะไรนะฮะแอเรียเขาบอกว่าเป็นสินค้าที่พ้นยุคไปแล้วและแถมโอกาสกู้เงินจากสถาบันการเงินก็มีจำกัดคำว่าสินค้าพ้นยุคก็ชัดนะฮะคือถ้าบอกว่าถ้ายังขายที่ดินแถวกิโลเมตรสิบถึงสามสิบของบางนาตราดแถวนั้นอาจจะ ต้องดูด้วยครับเป็นพื้นที่ประเภทไหนในการอนุญาตให้ก่อสร้างแบบไหนปลูกสิ่งก่อสร้างแบบไหนแล้วแรงกำลังซื้อตลาดขยายไปถึงระดับสามสิบกิโลเมตรจากหัวต้นถนนบางนาตราดหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปดูกันอีกทีนะครับอันดับที่สี่ครับทำเลแบริ่งวัดด่าน ส่วนใหญ่เป็นทาวน์เฮาส์เสนอขายกัน สองถึงสาม ล้านบาทต่อหน่วยเอ๊ะฟังดูน่าจะขายได้เพราะว่าก็ไม่ได้แพงนะฮะแต่ปรากฏว่าอัตราการขายนะฮะทาวน์เฮาส์แถวแบริ่งวัดด่านด้วยราคาสูงสุดสามล้านบาทเริ่มต้นสตาร์ทสองล้านเนี่ยทำได้แค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ หมายถึงอัตราการขายก็ถือว่าน้อยนะฮะนะและถามว่าเหตุผลเพราะอะไรสินค้าเก่าเปิดขายมานานนี่ก็แสดงว่าเป็นสต็อกที่เหลือแล้วฮะนะและในย่านนี้เหมาะสำหรับทำโครงการอาคารชุดมากกว่าคือขึ้นคอนโดมากกว่าจะทำทาวน์เฮาส์เห็นไหมฮะมาถึงอันดับห้าครับ ทำเลที่ห้าที่ขายยากขายเย็นนะฮะบางนาตราดกิโลเมตรมากกว่าสามสิบขึ้นไปทีนี้เราจะไปในกิโลเมตรสามสิบกิโลเมตรสามสิบห้ากิโลเมตรสี่สิบเนี่ยนะครับเป็นประเภทที่ดินจัดสรรอันนี้ก็จะใกล้เคียงกับอันดับที่สามเมื่อสักครู่ซึ่งเป็นบางนาตราดกิโลเมตรสิบถึงสามสิบนะครับนี่ก็เหมือนกันฮะบอกว่าอัตราการขายต่อเดือนของพวกที่ดินจัดสรรกิโลเมตรสามสิบขึ้นไปของถนนบางนาตราดเนี่ยขายได้แค่ประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ของหน่วยขายทั้งหมด นะเหตุผลก็เพราะว่าที่ดินแพงนะครับและขายแต่ที่ดินเปล่าโอกาสที่แบงก์จะปล่อยกู้เนี่ยยากเพราะแบงก์ก็มองไม่ออกครับคุณไปซื้อที่ดินแถวประมาณกิโลเมตรละสามสิบขึ้นถนนบางนาตราดตรงนั้นจะทำอะไรนะฮะต่อมาอันดับหกครับบางนาตราดเหมือนกันกิโลเมตรสิบถึงสามสิบแต่นี่เป็นบ้านเดี่ยวละปรากฏว่าเอ๊ะ ถ้ากิโลเมตรสิบถึงสามสิบของบางนาตราดเนี่ยนะฮะ ถ้าไปทำที่ดินถ้าไปขายที่ดินจัดสรรไม่มีอนาคตเท่าไหร่แต่พอทำบ้านเดี่ยวพอจะมีบ้างก็อยู่ในอันดับที่หกนะฮะบ้านเดี่ยวเสนอขาย สองถึงสาม ล้านบาทต่อหน่วยตรงกิโลเมตรสิบถึงสามสิบของบางนาตราดเนี่ยนะครับอัตราการขายต่อเดือนก็ดีขึ้นมานิดเดียวเองคือ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ของหน่วยทั้งหมด เหตุผลคือเป็นโครงการที่เก่าแล้วนี่ก็สต็อกอีกแล้วฮะนี่สต็อกเก่าอีกแล้วครับเป็นโครงการที่เก่าแล้วสภาพไม่ทันสมัยเท่าที่ควรก็แสดงว่าไม่ได้มีการบูรณะซ่อมแซมเพื่อปรับปรุงสำหรับรอการขายนะฮะอันดับที่เจ็ดครับย่านทำเลที่ขายยากนะฮะพหลโยธินวังน้อยอันนี้เป็นห้องชุดหรือคอนโดแล้วนะฮะหรือว่าอาจจะเป็นพวกอะไรอพาร์ตเมนต์นะฮะ อันดับที่เจ็ดพหลโยธินวังน้อยห้องชุดเสนอในราคานะครับ น้อยกว่า น้อยกว่านะฮะ ประมาณ ล้านถึงสามล้านปรากฏว่าอัตราการขายได้แค่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ โอ้นี่ยังขายไม่ได้นะครับสินค้าเก่าในพื้นที่ครับและสภาพโทรมมากนี่ก็เป็นสต็อกเหมือนกันอันดับที่แปดครับรัตนาธิเบศรท่าอิฐนี่มาใกล้ๆแถวนนทบุรีแล้วนะฮะบอกอันดับแปดที่ขายยากขายเย็นก็แถวรัตนาธิเบศรท่าอิฐประเภทห้องชุดก็คอนโดนะครับ ออยู่ในราคาที่เสนอขายก็ไม่ได้แพงเกินไปประมาณไม่ผ่านเนี่ยสองล้านเนี่ยนะครับปรากฏว่าอัตราการขายได้ต่อเดือนแค่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เหตุผลก็เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีการพัฒนาใหม่ละอันนี้อาจจะเป็นว่าข้อจำกัดของพื้นที่หรือการขึ้นโครงการใหม่แทบจะไม่ได้เห็นนะครับและเขาขีดเส้นใต้ของเก่าก็ยังขายไม่ออกคือสต็อกเดิมนะครับอันดับที่เก้าครับบางนาตราดกิโลเมตรสิบถึงสามสิบอันนี้ก็ใกล้เคียงกันคือเป็นสินค้าตกยุคและอันดับที่สิบบางนาตราดกิโลเมตรมากกว่าสามสิบเป็นลักษณะของบ้านเดี่ยวด้วยราคาสิบล้านบาทขึ้น มีอัตราการขายเพียง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด คำตอบของอันดับที่สิบก็คือว่าแพงเกินไปสำหรับย่านนี้นะฮะนั้นเราก็จะได้เห็นข้อมูลจากทางด้านของคุณโสภณพรโชคชัยประธานข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยหรือว่า Area ชี้เห็นครับว่านี่ฮะที่บอกว่า บางทีของหรือสินค้าเนี่ยผิดที่ผิดทางนะบางทีของหรือสินค้าเนี่ยผิดราคาผิดย่านบางทีของหรือสินค้าเนี่ยวางในย่านกำลังซื้อไม่ถึงนะและบางทีนี่นะครับสินค้าเนี่ยนะครับเก่ามานานมากละสต็อกคงค้างมาตลอดตั้งแต่สมัยโควิดแล้วมันระบายออกยากและมองต่อไปก็คือว่าแน่นอนสถาบันการเงินเดี๋ยวนี้เขาเข้มกันมากแทบจะเรียกว่าอ้อนวอนให้ปล่อยยังไม่ปล่อยเลยนะฮะนี่ก็เป็นข้อมูลที่นำมาฝากท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อหาดูกันดีๆนะครับสำหรับทำเลต่างๆนะครับ